สวัสดีครับพี่น้องครับช่วงนี้มาเบิง
ดอกในวัง เอ้ย
พระเอกน้อยปิ่นแก้วครับมานะ
เขาโศกันเสียงดัง
เพชรบ้านแพงครับ
ลำยังว่าท่านหู
เสียงผู้ใด
แก้วหน้า
มา
โมโห
มาพาลูกออก
ในท้องพะโลงอ่อ
เข้ามาในวังครับ
นมาแน่นอาง
อีแก้วมาอีกแล้วพะยะค่ะ
เอ้า
คอยพาลูกดอกร้องดัง
โอ้ย
ปากกานั่งลูกนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวมันว่าอย่างพยาค่ะเสด็จแม่
คอยพาลูกดอกร้องดัง หน้าบันลังแล้วจังตาลไปขาดเมื่อ แม่นก้าวจากเดละโนเอ้ยโอ้ยนาโอ
เกี่ยวจังเลย้
ยโน
ผู้ใดไหมคะ
ละนา
พาผู้ใดมาอีก
ถวายบังคมพี่ขา เสด็จพ่อถวายบังคมพี่ขาเสด็จแม่
อืม
ถวายบังคมพี่ขา
หนีแน่แก้ว
ไอ้ ยังไงก็มีแต่ไล่เขาหนีไล่เขาหนี
นาเซี่ยวหนักขวามึงเสนอหนามาอย่างคะ
เอา แก้วกับแค่เสี่ยวลูกไส้ของพระพิทองเนี่ย
เฮ้ย
มาฝากเสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกหลาน
หุบปากไปเลยแก้ว สิมันหลงไส้หยัง กูกับมึงน่ะยังบ่ทันนอนนำกันพอเถื่อ แล้วสิมาอ้างว่านี่เป็นลูกไส้กูได้ยังไงฮะ
อุ้ย เสด็จพี่ เสด็จพี่คือว่าหมาหมาแบบนี้ไหมคะ ป้าดมานำกันบูว่าจักเทือกะจำบ่ได้
โอ้ย
จนมามีลูกตกปักออกมาตรงนี้ไหมอีแม่มึงดูหล่ะมึงดู เป็นสมองเลื่อนเลื่อนหรอตี
บอกไปเรื่อยๆนะมึงเนาะ
เอาอีตัวละ
เดินทางมายักษ์สมบัติกินหัวมึงเนี่ย
โอ้ยย่านยังภาษายักษ์มิตรยักษ์ภาษาอีแก้ว
ปวดหัวซะเหลือเกิน
เกิดเรื่องยังคุณพี่คะ น่ากลัวซะเหลือเกินเลย
นี่
พี่คะ
นางหน้าใหม่
จ๋า
เจ้ามีพยานหลักฐานยังมายืนยันว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของปิ่นทองและเป็นหลานของเรา
แม่นแล้วพะยะค่ะ
เฮ้ยบักลา บอกให้เสด็จปู่เสด็จย่าฟังเลยลูกบอกให้บนเลยเด้อมียังบอกให้บนเลยเด้อ
พระยาค่ะเสด็จแม่
ถวายบังคมผู้ข้าผู้ยาผู้ทรงศักดิ์พระปิ่นทองบิดาหักลูกกราบลงเด้อตรงเบือง ละขออย่าถึงพระทายทานปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท้หนอคือว่า
นาคือกันแต่เนาะก็พอมัน
ธรรมลงมีมา พอปิ่นทองมอบให้มาดาไว้
มันคุ้นๆว่ะ
เป็นพยานอุ้ยเดนอโอ้ ยโอ้ยลันนา
แม่โตซื้อหยังบักล่ะฮะ
ปิ่นแก้ววัชนาเสด็จพอสิ่งพวกขาพูดไปทั้งหมดก็คือความจริงพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่จำแหวนวงนี้เลยบ่พี่คะ จำธรรมรงวงนี้เลยบ่พี่คะ ไอ้แก้วเอง
ถ้ามาลงวงนี้
เสด็จพี่
เอ๊ะ นี่
ฮะ
อีแก้ว
จ้า
อีนางปีศาจ
อุ๊ย
ทำมาลงวงนี้ ได้มอบให้กับแก้วมณีเมียของกูที่อยู่ถ่ายปลาถ่ายบ้างคุณ นี่หมายความว่า
ว่า
มึงน่ะไปขาแก้วมณีเมียของกู แล้วเอาลูกไส้กับแหวนธรรมรงค์องค์นี้มาเพื่อที่มาหลอกเสด็จพ่อกับเสด็จแม่กูเอาซ้ำสมบัติมันไว้แก้วฮะ
โอ๊ยศูนย์อะไรกันจนสีดามาถึงเนาะ
น้ำถึงกูชวนแล้วนี่
แล้วมันไม่ใช่
หุบปาก
เสด็จพี่ เสด็จพี่จะไม่เป็นบ้าว่าเป็นตัวทีมตัวแดนนะเฮ้อขนาดนี้พยานมาดิย่างมารู้เรื่องย่างมาโลด
นี่เสด็จพ่อเสด็จแม่
เป็น จะเป็นตาถั่ว
พระบรมองค์นี้ลูกได้มอบให้กับแก้วมณีเมียของลูกและก็ได้เว้าตกลงกันว่า ถ้าเกิดว่าเด็กน้อยผู้ใดมีธรรมรงค์องค์นี้แสดงว่าคนคนนั้นคือลูกของปิ่นทองเอง แสดงว่าเด็กน้อยคนนี้คือหลานของเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
แสดงว่านี่หลานพ่อ หลานของพ่อมาเลย
ปิ่นทองลูกใจเย็น นางแก้วก็ใจเย็นสักคน
จ้าเสด็จแม่โอ๊ยไข่แน่
เดี๋ยวพ่อกับแม่เนี่ยสิซอย ฟังความแล้วก็สิตัดสินเองเด้อลูกเด้อ
เสด็จพ่อ
จ้า
นั่งสักคน
เด็กน้อยคนนี้คือลูกของปิ่นแก้วลูกขอรับเอาตะลูกแต่ว่าไอ้แก้วน่ะมา ลูกไม่ยอมรับมันเป็นเมียเด็ดขาดพะยะค่ะ
ใจเย็นๆสักคนลูกหลานนั่งก่อน
เอาละเอาละเอาละ น้าแก้วเอ้ย
จ้า
เรื่องนี้อยากให้เจ้ากลับไปซะก่อนส่วนลูกนี่เอาฝากไว้นี่ละ
แม่ละนะ
ได้จ้ากระสั้นแก้วกะฝากลูกชายไว้น้ำเสด็จพ่อเสด็จแม่นะพี่คะเดี๋ยวว่างๆแก้วสิมาหาไหม
เออ
เสด็จพี่
ยังอีก
ช่างมาหลายหัวอีแก้วนี่ฮะ
สั่งตัวเนาะไม่อยากคนตัวหนา
คือสิว่าเจ้าของรอคักรอแน่เนาะ
โอ้ ยนั่นแหละกระชิดซ้ายแท้เนาะ
เมื่อนี้เสด็จพี่ดูถูกแก้วมันเนาะ
เออ
ถ้าบังรถ เมื่อต่อไปนะเสด็จพี่นี่ไม่ต้องมางอแก้วเด้อเสด็จพี่เสียใจกันแล้วกันถ้าบังเอารถ
สิไปหน่อยโอ้ย ไอ้นี่ยังนิสัยเก่าอยู่บ่เศร้าอยู่
แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นหลานของปู่
เนี่ย เป็นแก้วกันมาหาปู
สิแม่นได้ไหมคะพระองค์ แม่นกับแม่นสุสิ่งสุอย่างกับแม่นได้ไหมคะ
มารอได้พอเถอะเนาะ
พ่อเบิ่งแต่โดนแล้วว่าเด็กคนนี้มันรอเด็กปู่มานะ
โอ้ยเตะของโก
รอเลยยาไปคะ
สบายดีบ่ลูกหลาน เออน้องเสือสุวรรณ ที่น้องบอกไปเมื่อกี้ว่ามีคนคนหนึ่งที่สามารถขายยักษ์ได้ คนคนนั้นคือผู้ใดกันน้องหลาน
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ปิ่นทอง คนผู้นั้นก็คือเอื้อยแก้วนามานี่แหละเพคะพระองค์
ฮะ
แก้วนามาเพิ่นแปลงร่างเป็นหญิงงาม เป็นพระมณีเป็นชายหนุ่มไปลบกับเสด็จพ่อของหม่อมฉันซอยเสด็จพี่ปิ่นทองออกมาจากเมืองยักษ์แก้วนามากับแก้วมณีกับคนคนเดียวกันนี่แหละเพคะพระองค์
เออ
พระองค์ต้องฝ่าไปขอร้องให้เอื้อยแก้วมาซอยบ้านเมืองเฮานะเพคะพระองค์
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอีหลี ลูกเสียวหนาไปไว้ใส่พะยะค่ะ
เอาไว้หมองเก่าแล้วล่ะพ่อว่า
โอ้ มันเป็นเรื่องจริงสำหรับปิ่นแก้วลูก
แม่นพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
จังสัน ลูกสิขอออกเดินทางไปตามหาแก้วน้ำมา
ดีเลยลูกฝากไปเด้อเพื่อบ้านเมืองของเราแต่ส่วนพ่อเนี่ยสิพาลูกพาหลานปิ่นแก้วไปเที่ยวซะก่อน
ไปเที่ยวใส่พะยะค่ะ
เส้นทาง
ขอบคุณครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งต่อคลิปใหม่ครับ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
เบิ่งต่อคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
สวดสวดพี่น้องสวดสวด